ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า
นะคะพรุ่งนี้น่าจะได้เยอะ
เพราะว่ารถมันติดจ้ะนะไม่ไหวไม่ไหวพรุ่งนี้ดีกว่าจะมาจะมันออกเลย
โอเค
นี่วันนี้นะเจอพิเศษนะเลขสวยมาให้นี่
เลขสวยด้วยโอ้
สวยมาให้ด้วยนี่มารอบนี้ครับพิเศษจ้าครับพิเศษให้เนี่ยโอ้รักกันจริงโอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ผมมาที่หงทอง .com ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ ที่สำนักงานใหญ่ครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู สลาก ลอตเตอรี่ที่เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตครับสวัสดีครับ ซี อี โอ วี วี นี่ ซี อี โอ หงทองครับอ่ะพาพี่ไตไปทัวร์หน่อยสิ
ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่
โอ้โห ลอตเตอรี่
เพิ่งสแกนเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้จัดหมวดหมู่นะ
นี่กี่ใบครับวีวีขา
ตรงนี้ประมาณ
ที่เห็นเนี่ย
สี่ห้าแสนใบ
ห้าแสนใบเลยเหรอ โอ้โห อันนี้อันนี้คืออะไรเข้าไปแล้วเหรอมีคนซื้อแล้วยัง
ยังไม่มีคนซื้อ มีซื้อบางส่วนค่ะ
นี่ยังไม่มีคนซื้อเหรอ
ซื้อบางส่วน แต่ว่าเข้าไปในระบบแล้ว
นี่ห้าแสนใบเหรอ
ใช่ค่ะประมาณ
ถึงเหรอเนี่ย
ถึงค่ะ ประมาณห้าแสนใบ
เนี่ยนะ กองนี้ด้วยแล้วกองนี้กองอะไร
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าเราจะจัดหมวดหมู่ไว้อยู่
มันมันต่างยังไงหมวดหมู่คือยังไง
พอดี คือ เวลาหา เวลาหาเราจะหาง่ายขึ้น
เออ อ่ะสมมุติถ้าพี่ไตถูกอ่ะสมมุติพี่ไตซื้อแล้วพี่ไตถูกอ่ะ
อ่ะ พี่ใส่ซื้อพี่ใส่สุ
สมมุติเลขสองศูนย์อ่ะสองศูนย์อ่ะถูกอ่ะ
สองศูนย์อ่ะ เราก็จะมาปุ๊บมาดูแล้วว่าสองศูนย์เนี่ยมันอยู่เล่มไหน แล้วเราก็จะหาดูว่าอ่ะโอเค
เออ
สมมุติใบนี้ สองศูนย์อ่ะ
อือหือ
มีลูกค้านี่สองศูนย์เราก็จะดึงออกมาใช่
หยิบขึ้นมา โอ้โหแล้วเนี่ยคะนี่คืออะไรตรงเนี้ย เหมือนกัน
เหมือนกันใช่
อ่าแล้วอันนี้คือนับอะไรคะเนี่ย
เช็คลอตเตอรี่ค่ะ
ที่ซื้อมา
ใช
ใช่ค่ะ
่
นี่เพิ่งเข้ามาเหรอไงคะ
เพิ่งเข้ามาค่ะ
เพิ่งเข้ามา
ใช่ใช่
เลขนี้เลยนะ ยังไม่ได้สแกน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอ้โหครับเพื่อนๆเป็นไงฮะไหมนี่หงทองหงทองลอตเตอรี่ครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ ที่ถูกแล้ว อ่ะ ซี อี โอ วี วี อ่ะพาไปดูหน่อยดิคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะลูก
ลอตเตอรี่
โอ้โห
ล็อตเก่านะคะของงวดที่ผ่านมา
โอ้ย โอ้โหนี่คือไม่ถูก
ไม่ถูกใช่ค่ะ
ไม่ถูกนะครับนี่ไม่ถูกเอาไปทำอะไรเนี่ย
เราก็มีแผนว่าจะไปนำไปบริจาคด้วย
เขาไปทำอะไรได้เนี่ยพวกเนี้ย
มีถ้าตามโรงเรียนเขาก็จะทำไปให้เด็กทำพาขวัญ พับเป็นพญานาคพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ตีเป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้นะ ใบละแปดสิบบาทใบละร้อยโอ้โห
อันนี้ประมาณตรงนี้ประมาณสองล้านใบงวดที่ผ่านมา
เนี่ย สองล้านใบ
ใช่ค่ะประมาณ
อ่ะมีอะไรอยากจะฝาก ผู้ซื้อลอตเตอรี่นะ
ก็ <laughs> ก็ขอฝากหงทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยเด้อค่ะ คิดถึงลอตเตอรี่คิดถึงหงทองนะคะ
ขอบคุณนะคะ